คอลัมน์วิสามัญบันเทิงโดยสันต์สะตอแมน หมื่นบาทให้เขาไปเถอะ น้ำตาจิไหล ดูสิดร.ปลอดประสพสุรัสวดีโพสต์ ปลาทูแม่กลองตัวนี้ชาวประมงไม่ได้นอนจับมาเมื่อเช้าขายไป5 บาทพ่อค้าคนกลางขายต่อ 7-10 บาทร้านอาหารขาย30 บาทปลอดประสพได้มาทานนี่คือชีวิตจริงมันห่างไกลกับเงิน 10,000 บาทเหลือเกินสงสารชาวบ้านสงสารคนที่ไม่มีสงสารคนยากคนจนหมื่นบาทให้เขาไปเถอะครับ ครับสส.นักการเมืองเนี่ยช่างเข้าถึงเข้าใจหัวอกคนยากคนจนได้อย่างลึกซึ้ง ทุกลมหายใจเข้าออกของพวกเขาจึงคิดคำนึงแต่ประชาชนผู้ยากผู้ลำบาก มีช่องทางไหนที่จะช่วยเหลือได้พวกเขาเป็นต้องออกแรงลุยทำต่อให้มีเสียงติฉินนินทาเยาะหยันกู้เงินมาแจกเป็นพวกปัญญาอ่อนก็ไม่สนไม่แคร์ใครจะทำไม หมื่นบาทให้เขาไปเถอะครับป่านนี้คนจนที่ได้ยินได้อ่านคงน้ำตาไหลพรากด้วยซาบซึ้งกันไปทั่วทุกหัวละแหงแล้ว แต่ถึงกระนั้นก็มีคนอีกหลายสิบล้านที่สงสัย นี่กูเป็นคนจนไปตั้งแต่เมื่อไหร่ทำไมรัฐบาลเศรษฐาจึงได้ยัดเยียดเงินตั้งหมื่นบาทใส่มือให้ด้วยวะ ความจริงที่ดร.ปลอดประสพได้แสดงความสงสารชาวบ้านสงสารคนที่ไม่มีสงสารคนจนนั้นเป็นเรื่องที่น่าชื่นชมยินดีและควรที่จะช่วยกันสนับสนุนให้รีบแจกเงินผู้ว่าอดีตผู้ว่าแบงค์ชาติก็ไม่ได้ขัดหากจะแจกเงินให้คนจนยิ่งเอาเงินสดยัดใส่แอปเป๋าตังก็ยิ่งดีใหญ่แต่ที่เขาท้วงติงคัดค้านเพราะรัฐบาลกำลังเล่นกลที่ไม่ใช่ประเภทอับดุลเอ้ยถามไรตอบได้แต่กลายเป็นอับดุลเอ้ยรัฐบาลเอ้ยถามไรตอบไม่ได้สักข้อสงสัย แต่ในขณะที่นักวิชาการนักเศรษฐศาสตร์เขาลุมซักไซแทนที่รัฐบาลจะมอบหมายให้ผู้ที่มีความรู้หรือผู้ที่พูดและสังคมพอจะเชื่อถือได้อธิบายความ กับดันผู้ชำนาญการเรียงหินคุณสมศักดิ์เทพสุทินรองนายกออกมาพูดเรื่องที่เราจะดำเนินนโยบายอะไรสักเรื่องเป็นการรับผิดชอบนโยบายของพรรคการเมืองที่มีต่อประชาชน เราต้องคิดมาดีแล้วถึงดำเนินการโดยหากทำแล้วออกมาดีก็ไม่มีอะไรส่วนคนวิพากษ์วิจารณ์ก็ไม่ได้ขาดทุนหรือเข้าเนื้ออะไรทุกเรื่องมีสองมุมจะดีหรือไม่ดีให้รอดูว่าเมื่อรัฐบาลดำเนินการออกมาแล้วหากผลออกมาไม่ดีคะแนนเสียงในการเลือกตั้งครั้งหน้าก็จะมีผลต่อพรรคการเมืองที่นำเสนอเรื่องนี้พรรคเพื่อไทยรับผิดชอบอยู่แล้ว ไม่ต้องไปคิดอะไรมากทำอะไรก็ต้องรับผิดชอบในด้านนั้นซึ่งก็จริงไม่เถียงละเราคิดมาดีแล้วแต่ถามนิดใครกันที่คิดและคิดเพื่อประโยชน์ของประเทศชาติประชาชนผู้ยากจนโดยบริสุทธิ์หรือคิดดีเพื่อประโยชน์ใครกันแน่ และไหนๆถามแล้วก็ถามต่อรองนายกเรียงหินจำไม่ได้แล้วเหรอ นโยบายจำนำข้าวที่ชิบหายวายป่วงประชาชนแบกรับหนี้อ่วมมาเป็น10 ปีมีเทวดาหน้าไหนล่ะรับผิดชอบเห็นมีก็แต่คุณบุญทรงที่ถูกหลอกให้ไปติดคุกอยู่ในขณะนี้แต่ไม่เกินฝนสองฝนก็จะได้เป็นอิสระแล้วแล้วคุ้มกันไหมกับความชิบหายน่ะ ส่วนที่ว่าหากผลออกมาไม่ดีคะแนนเสียงในการเลือกตั้งครั้งหน้าก็จะมีผลต่อพรรคการเมืองที่นำเสนอนั้นถามหน่อยจะเอาพรรคเพื่อไทยมาเดิมพันกับความหายนะของประเทศได้อย่างไรและสมมุติพรรครัฐบาลโกงวินาศสันตโลชิบหายย่อยยับด้วยประชาธิปไตยเงินไม่มากาไม่เป็นเชื่อไหมเลือกตั้งต่อไปพรรคเพื่อไทยก็ยังครองเมืองฉะนั้นหากต้องการช่วยคนยากคนจนจริงมีวิธีการอื่นอีกมากมายไม่ใช่มาปูพรมเหวี่ยงแหแจกแม่งกระทั่งเศรษฐีเช่นนี้กลนี้จึงน่าฉงนคอลัมน์วิสามัญบันเทิงโดยสันสตอแมน